ถ้าแกงพุงปลาต้องมีผักนอกเราลูกสะตอเราเป็นคนตาย รวมพลังความตั้งใจแล้วว่าตายด้วยกันสานสัมพันธ์บอกเรื่องราวบ่าวสาวแล้วที่เป็นชาวทักษิณ จากบ้านมาหาความรู้แล้วสู้แดนดินคิดถึงถิ่นฐานกำเนิดอ๋อแล้วถิ่นที่เกิดกายา และเดอะสตอที่ชงโชว์พี่น้องกันเวอเราเพื่อนคลายเงาเราชาวใต้นี่แหละว่าไม่ห้อยหาเปรียบลูกต่อฟักเดียวกันแล้วเทมันอุรา รอยเรียงมาจากดามควันนี่แล้วทิ้นที่เป็นบ้านของเรา ชาตินิยมคมความคิดแล้วว่าติดตามตัวลีกความชั่วหันมาสร้างความดีงอแล้วเทไม่มีเคล้า พูดทองแดงแห้งสำเนียงแล้วเสียงบ้านเราเพื่อนไม่เก่าเฝ้าตีชมแล้วว่าพ่อมน่าล่วงครอบคูณโอ้ นี่แหละว่าพ่อมน่าล่วงครอบคูณหน้าพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับรายการเดอะสตอคอเพลงกับผมน้าหลวง ราเชนทร์ กิ่งทองทางช่องโชว์ใต้กับสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM นะครับเติมเต็มความสุขด้วยความบันเทิงสาระและวัฒนธรรมนี่คือสโลแกนประจำจิตวิญญาณของผมตลอดระยะเวลาในการทำหน้าที่เป็นบริกรคอยให้บริการทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆเพื่อขับเคลื่อนเรื่องราวของความบันเทิงสาระและวัฒนธรรมในความเป็นองคาพยพทั้งหมดแห่งจิตวิญญาณของความเป็นคนใต้หัวใจทองคำและความเป็นคนไทยที่เรามีความรักความผูกพันในชาติบ้านเมืองเหมือนกับลูกโตแต่มันอยู่ในมุงเดียวกันครับพี่น้องครับรายการแรกของจันส้ม IPM คือรายการเดอะสตอก่อเพลงนี้แหละครับที่ออกอากาศด้วยองคาพยพทั้งหมดแห่งอัตลักษณ์ในความเป็นลูกปักใต้ภายใต้การให้โอกาสโดยท่านประธานมานพโตการค้าประธานบริหารสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM ที่เปิดโอกาสให้ผมได้ขับเคลื่อนทำหน้าที่เพื่อที่จะนำเรื่องราวของความเป็นลูกปักใต้เผยแพร่ไปทั่วประเทศและก็ไปหลากหลายประเทศเลยทีเดียวที่ เล่กันในยานเอเชียยานอาเซียนพี่น้องชาวมาเลเซีย นะครับพี่น้องชาวสยามในมาเลเซียก็เลกันอยู่มากมายโดยติดจานส้มพี่น้องชาวลาวก็เลกันอยู่มากนะครับทางจานส้มเพราะฉะนั้นนี่คือสื่อ กลางของหัวใจที่ไร้พรมแดนโดยแท้จริงวันนี้ครับพี่น้องครับเป็นโอกาสดีพิเศษที่ผมได้มีโอกาสนะครับได้ ต้อนรับการมาของ เจ้าคุณพระสิริจริยาลังการนะครับเจ้าวาดวัดตานีนรสโมสรนะครับซึ่งเป็นพระอารามหลวง ซึ่งเป็นท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดปัตตานีในเบรกหน้านะครับ ท่านเจ้าคุณจะนำเรื่องราว ในวิถีของพี่น้อง สามจังหวัด นะครับและก็พี่น้องชาวไทยและก็มีเรื่องที่เป็นมงคลกับชีวิต ของพี่น้องมาบอกกล่าวกันในเบรกหน้านะครับเบรกนี้ให้พี่น้องไปพบกับเรื่องราวของสิ่งที่เป็นผู้ร่วมสนับสนุนรายการเดอะสะตอคอเพลงกันก่อนพร้อมด้วยเรื่องราวสาระความบันเทิงในเรื่องของเสียงเพลงที่เป็นสาระสักนิดนึงครับเรียนเชิญครับ
มิติใหม่ของตลาดนัดในบรรยากาศสวนสาธารณะด้วยสินค้าที่หลากหลายผู้คนที่มากมาย ตลาดนัดการกีฬาหน้าการกีฬาหัวหมาก มีของดีราคาถูกจากผู้ผลิตโดยตรง ทั้งของกินของใช้มากมาย เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป ผู้ค้าท่านใดสนใจจองพื้นที่จำหน่ายสินค้า ติดต่อคุณสำเริง 084 991 2266
นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา คนตายรักจริง ไม่ปลิ้นปลอกปลอกกลิ้ง ยิงคนไหน รักใครรักจริง รักยิ่งใหญ่ ยอมมอบใจ ไปให้ คนตายใจดีแม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน น้องลองแต่งงา น ดูก็ได้ เพื่อให้หายกังวล หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจที่ใสผ่องแผ้ว เหมือนแก้วปน มันใจ เถิดน้อง ไม่มองมน เมื่อรักคน ปักใต้ คนใต้ รักจริง ถ้าปิ้นปลอกปลอกกลิ้ง ยิงคนไหน ให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ลงโทษได้ ทันที หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจที่ใสผ่องแผ้ว เหมือนแก้วปน มันใจ เถิดน้อง ไม่มองมน เมื่อรักคน ปักใต้ คนใต้ รักจริง ถ้าปิ้นปลอกปลอกกลิ้ง ยิงคนไหน ให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ลงโทษได้ ทันที
ครับพี่น้องครับกลับเข้ามาสู่รายการเดอะสะตอคอเพลงนะครับวันนี้ตั้งแต่วันแรกของการทำรายการที่จันส้ม รายการเดอะสะตอคอเพลงเป็นรายการแรกที่ออกอากาศโดยองค์คาพยพทั้งหมดในความเป็นลูกปักใต้ นะครับจนได้รับรางวัลดาวเมฆลาจากสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยเมื่อปี56นะครับเป็นรายการแรกประเดิมที่ออกอากาศด้วยความเป็นลูกปักใต้เต็ม 100% จนว่ามีช่องโจใต้จนว่ามีช่องจังหวัดต่างๆแล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่ผม รู้สึกมีความเป็นมงคลกับชีวิต ที่ในการทำรายการนะครับวันนี้ เมื่อแต่ผมได้เกริ่นบอกกับพี่น้องในเบรกที่แล้วไปแล้วนะครับแล้วครับบทเพลงที่เพิ่งจบไปเล็กเดียวใจนั่นคือหลวงปู่ทวดเย็บใจ นะครับวันนี้ผม ได้ ต้อนรับออกตัวก่อนนะครับผมเป็นคนแหละจริงๆเลยผมเป็น คน ชาวไทยนับถือพุทธศาสนาแต่ว่า ไม่ค่อยได้สนทนาอย่างเป็นทางการกับพระคุณเจ้าสักเท่าไรบางทีใจคำพูดอาจจะไม่ถูกไม่ต้องอย่าตึงโกรธกันนะครับ <laughs> ถือว่าเล่นกับภาษาบ้านเรานะครับวันนี้ได้ จะต้อนรับ การมาใช้รายการเดอะสะตอคอเพลงเพื่อที่จะ บอกกล่าวเรื่องราวที่เป็นมงคลกับชีวิตของ ท่านเจ้าคุณพระ สิริจิรยาลังการนะครับเจ้าวาด วัดตานีนรสโมสรพระอารามหลวงซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดปัตตานีด้วยนะครับผมนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร เจริญพรท่านผู้ชมด้วยแล้วก็ท่านพิธีกร
ครับ ครับ
ครับ
ครับผม น้าหลวงคือฉายานาล่วงก็เลยนาล่วงราเชนกิ่งทองครับ
อ๋อก็เรียกนาหลวง
คือน้าหลวงนี่ก็ผ่านการบวชมา15 วัน
โอ้
ในการทำรายการผม ทำรายการอยู่รวม10 ปีนะครับวันนี้ก็ รู้สึก เป็นมงคลชีวิต <laughs> ที่หลังจากคุณได้มา ร่วมรายการนะครับ นี่คือเจ้าคณะจังหวัดปัตตานี นะครับ ฉันอยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมากี่ปีแล้วครับ
โยมาตั้งแต่ปี 2528
โอ้
เพราะว่า มาบวชอยู่ปัตตานีเดิมเป็นคนจังหวัดยะลาแต่มา
อ๋อ ครับเป็นคนพื้นที่สั้นจังหวัด
ใช่มาบวชอยู่ปัตตานีตั้งแต่ปี 2528นะเคยอยู่ที่วัดฉางไฮมาตั้งแต่ปี
ครับ
2530 ถึง 2554
อ๋อครับ
อยู่วัดฉางไฮ
10
20 กว่าปี
15 ก็20 กว่าปี
ถึงหลังจากนั้นก็
20 กว่าปีครับ
ปลายปี 2554เข้ามาอยู่ที่วัดนี้ละวัดตานีนรสโมสรพระรามหลวงซึ่งอยู่กลางเมืองปัตตานี
ครับ ครับ
เพราะว่าท่านเจ้าวาดท่านมรณภาพ
ครับ
ก็เลยต้องมา รักษาการมาดูแลพระอารามหลวงอยู่กลางเมือง
ครับ ครับ
จนปัจนี้ก็ตั้งแต่ปลายปี54จนถึงนี้ก็ประมาณ6 ปีละ
6 ปีแล้วนะครับที่แบบดูแลวัด
พระอารามหลวง
ตานีนราสมุทรเนี่ยนะครับอารามหลวงนะครับ ทราบข่าวว่า ตั้งแต่ท่านเจ้าคุณได้มา มาดูแลวัดเนี้ยมีเกี่ยวกับเรื่องสถานที่พื้นที่ในวัดได้ปันปื้มมั้งครับ
พื้นที่ในวัดปกติวัดนี่จะอยู่ในเขตเมือง
ครับ
กลางเมืองและเป็นพระอารามหลวงด้วย
ครับครับ
ถึงในวัดเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะแคบสักนิด
ครับ
เพียงแค่7 ไร่สักนิดเอง
ครับ
ถึงพื้นที่วัดเนี่ยมันจะใช้รวมกันกับโรงเรียน
อืม อ๋อ
เรามีโรงเรียนเทศบาล2 อยู่ในวัด
ครับครับ ครับ
เพราะนั้นสถานที่มันจึง
การจะขับแคบสักนิดนะ
คับแคบเพราะมีอาคารของโรงเรียนที่ต้องใช้สามหลังใหญ่ๆ
ครับ ครับครับ
ถึงทำให้พื้นที่ของวัดมันก็ค่อนข้างจะแคบแต่เราก็ได้กำลังของโรงเรียนช่วยงานวัดงานว่าอะไรต่างๆกันมันเป็นประโยชน์มาก
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ที่นี่บังเอิญมันมีที่ดิน ว่างเปล่าอยู่เป็นที่รกร้างอยู่ข้างวัดติดกับวัดเลยกำแพงวัดเลยครับว่างั้นแหละก็เลยคิดว่า
อืม อ๋อ ติดกับวัดเลยครับ
จะขยายวัดตะกิดแต่พื้นที่มันนิดเดียว
อ๋อ ครับครับ
รายเศษแต่มีคุณค่ามากสำหรับวัด
อ๋อพอมันอยู่กลางเมือง
ใช่มีคุณค่าสำหรับวัดมาก
มีคุณค่าทางวัดแล้วก็มีมูลค่าด้วย
ๆมูลค่าสูงสูงมากๆใช่สูงมาก
<laughs> เพราะมันอยู่กลางเมือง ครับ ก็เลยต้องหา
ๆหาวิธีการ
วิธีการ
ว่าเราจะ
ให้พี่น้องได้มีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันจัดสื่อที่ดินตรงนี้แหละ
ครับ ครับ ถึงพี่น้องที่อยู่ในเขต ปัตตานียะลาตรงนั้นนะครับ มาทุกวันนี้มารวมทำบุญด้วยกันในวัดมาร์ก
ตั้งแต่เราเปิดรับ
เวลามี กิจกรรมทาง
ใช่กิจกรรมตอนนี้ที่วัดเนี่ยจะมีกิจกรรมมาก
ครับ
จังหวัด ทางบ้านเมืองเวลามีงานสำคัญสำคัญก็ไปใช้พื้นที่ในวัด
ครับเราเป็นวั
วัดหลวงพระอารามหลวงด้วยถึงอยู่กลางเมืองสะดวกในการไปมาในการที่จะจัดงานจัดอะไรนี่แหละ
ดร่วงเลยครับ ครับ ครับ อืมครับครับ
มันก็ได้
บำรุงจิตใจเจ้าพี่น้องด้วย
เหมือนกับเป็นกำลังใจ
<laughs> ใช่ใช่
เหมือนเป็นกำลังใจเพราะตอนนั้นตอนนี้ที่วัดเนี่ย
ครับ
อาจจะมีญาติโยมมา ตอนเช้า จะมาตักบาตรกันในวัด
อ๋อครับ
มาตักบาตรในวัดนะประมาณ
ครับ
40-50 คนทุกวันนะทุกเช้าเลย
โอ้ครับครับ
ทุกเช้าแล้วก็ ตอนเย็นเนี่ยเราจะเปิดเขาเรียกเปิดพระอุโบสถ
ครับ
ที่วัดในพระรามหลวงก็เรียกพระอุโบสถ
อ๋อ
จะเปิดพระอุโบสถให้ญาติโยมไปสวดมนต์
สวดมนต์กันวันเย็น
สวดมนต์ทุกวันเลย
ครับรวมกับ
ทุกวัน
พระกับทำวัดเย็นกันนะ
ไม่ แยกต่างหากไปเลยพระทำบัตรเย็นจบ
อ๋อแยกต่างหากครับ
เป็นรอบของโยมต่อหลัง
อ๋อ อ๋อครับ
โยมต่อจากพระทุกวันสวดทุกวันเลย
ครับครับ ครับอ๋อ
วันหนึ่งก็ยังต่ำกว่า30 คน
ครับ
แต่วันอาทิตย์หรือวันพระเนี่ยจะมีโยมมาก
ครับ
60-70 คน
เวลาวันสำคัญทางศาสนาได้ก็เน้นนะ
แน่นครับแน่นถึงวัดมันแคบด้วย
ครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่วัดนี้ก็ต้องขยาย
ใช่ ใช่ถึงพื้นที่ที่จะเสริมไว้นี่เราจะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
เพราะเราไม่มีที่เลย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าประมาณรายเซตนะรายสามงานนี่ก็
ครับ อืม
คิดว่าจะทำเป็นคล้ายๆเป็นสวนป่า
โอ้
สวนป่าสำหรับการปฏิบัติธรรม
ครับครับ
จะปลูกป่าเป็นต้นไม้ยืนต้น
ครับ
เป็นร่มรื่นเป็นธรรมชาติ
ครับงานธรรมชาติ
เนี่ยคือตั้งความหวังเอาไว้ว่าได้ที่นี้มา
ครับ ครับ
จะเป็นที่ปฏิบัติธรรม
อ๋อทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
โดย อาศัยร่มไม้อย่างเดียว
ครับ
อาศัยร่มไม้เราไม่สร้างอาคารอะไรทั้งสิ้นแหละ
ครับ ไปสร้างอาคารเลย
ใช่ทำให้สวยงามแล้วก็ร่มเย็นเลย
ครับ ถึงตอนนี้ปัจจัยได้ปันปื้มมั้งไงครับ
ปัจจัยตอนนี้เรายังต้องหาปัจจัยที่ต้อง จ่ายค่าที่ดินอีกประมาณ7 ล้านกว่าบาท
โอ้
เราได้มาแล้ว7 ล้านกว่าคือมันทั้งหมด บอกราคาได้มาตรงนี้
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
<laughs> ที่ดินในเมืองแพง
เพลงครับ
16 ล้าน5 16 ล้าน5แสน
โอ้ ครับ
ตอนนี้เราได้เงินจ่ายเข้าไปแล้ว7 ล้าน
ครับ
5 เพราะฉะนั้นยังขาดอีก7
ครับ
ล้านที่ขาด7 ล้านกับ7 ล้านคือ14 ล้าน
ครับ
2 ล้านนั่นคือมัดจำว่างไปแล้ว
ครับ
มัดจำไปแล้วมันก็เหลือ14
ครับ
ล้านแล้วก็เราได้จ่ายไป17 ล้าน
ครับ
ก็เลขประมาณ7 ล้านตอนนี้ตามร่างต้องการเงิน
อ๋อ
ตรงนี้แหละเพื่อที่จะนำไปจ่ายค่าที่ดินให้จบให้สิ้น
ครับ จ่ายค่าที่ดิน เพื่อเอามาสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
ถูกต้อง
ให้กับญาติโยมนะครับ
ใช่ใช่
ซึ่งเป็นพระอารามหลวงด้วย
ใช่
นะครับญาติโยมอยู่ใจกลางเมืองพี่น้องก็มากันมาก
จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ถูกต้อง ใช่
ครับ
เราสามารถทำกิจกรรม
ซึ่ง ตอนนี้มีแนวทางที่จะเพิ่มปันเพิ่มไหมครับ
แนวทางในการหาทุนหาเงินตอนนี้เราก็ใช้วิธีการว่าโยมทำบุญแล้วก็ได้มีสิ่งที่นำไปบูชาด้วยนี่คือสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าทำบุญอย่างเดียว
ระดมครับ ครับ อืมครับ ครับครับ ครับ
ได้แต่ใบอนุโมทนาบัตรอย่างเดียวไม่ได้
อืมครับ
จะต้องมีสิ่งที่นำได้
และเป็นมงคลแล้วยึดเหนี่ยวจิตใจ
มงคลด้วย
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งบ้านเราก็คือหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดครับ
ก็เลยคิดกันว่า จะต้องทำหลวงปู่ทวด
ครับ
ขึ้นมาสักรุ่นหนึ่งแต่ต้องเป็นรุ่นที่พิเศษที่สุด
ครับ ครับครับ
พอจะทำครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลย
ครั้งเลยจะจบ
ครับ
ก็คือทำจากหินจุดประสงค์ในยะคือความมั่นคงของพุทธศาสนาในพื้นที่ด้วย
อืม ครับ ครับครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด
อืมครับ
ถึงเรา ทำพระรุ่นนี้ขึ้นมาให้ตั้งชื่อว่า รุ่นประสานแผ่นดิน
อืมอ๋อ
59ที่ขายคำว่าประสานแผ่นดินเนี่ย
ครับ
เราคงทราบว่าปัญหาทางภาคใต้เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแบ่งแยกดินแดน
ครับ เรื่องการแบ่งแยกครับ ครับ
ถึงพื้นดินตรงนี้เนี่ยมันติดกับกำแพงวัดด้วย
อ๋อ
เราก็เลยใช้นัยยะสองนัยยะ
ครับครับ
ก็คือคนที่เขาจะแบ่งแยกดินแดนกับเรากับประสานแผ่นดิน
ประสานแผ่นดินใช่ครับ
ให้เป็นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ แผ่นดินตรงนั้นน่ะมันอยู่ติดกับหลัววัด
ครับ
ก็เลยใช้คำว่าประสานแผ่นดินให้เข้ามาเป็นแผ่นดินของวัดไปเลย
ครับ เป็นให้เป็นแผ่นดินของวัดนะครับเป็นพื้นที่แผ่นดินที่มีความร่มรื่นและมีความสำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาหลวงปู่ทวดรุ่นพิเศษ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องรุ่นพิเศษ
ชื่อว่ารุ่น
รุ่นประสานแผ่นดิน 59 ทำจาก
ประสานแผ่นดิน59 ครับ
หินดำหินดำนี่เราได้มาจากแม่น้ำโขง
อ๋อ
ถึงช่างแกะจาก
ครับ
ภาคเหนือเลยเขามีความเชี่ยวชาญมาก
ครับ ในการแก้หินดำนะครับครับ
ถูกต้อง แล้วเขาแกะโดยฝีมือถ้าเราเห็นโลกองค์พระเนี่ยจะเห็นความประณีตในการแกะมาก
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือหินเขียว หินเขียวนี่มาจากเมืองแถบจังหวัดนครนายก
อืม ครับครับ
เป็นหินแร่เขาเรียกหินแร่ไรโอไล
อ๋อที่ไหนไรอะไร
เป็นหินที่เนื้อเหนียวแล้วแข็งแรงมาก
ครับ ครับครับ
แข็งแรงมากเขาบอกว่า
สวยมันยกนะ
สวยเหมือนยกเลย
ครับ
ยิ่งได้ทกน้ำมันนี่จะเขียวเข้มเลยครับ
อืมครับครับ
แล้วก็ มีแห่งเดียวในเมืองไทย
ครับ
หินแบบนี้เนี่ยหินเขียว
ครับครับ
แร่ไรโอไลเนี่ย
เท้ากับตั้งแต่มีการสร้างหลวงปู่ทวดมาเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรก
ก็คงคิดว่านั้น
ครับที่ทำ
อาจจะพูดกับข้างตัวเองว่าครั้งแรกที่เราสร้างโดยหินแล้วเราสร้างเป็น
<laughs> ครับครับ หินจะมีที่มาที่ดี
มีแต่มาที่ไปใช่ถูกต้องเราจะมี
ครับ
ยกดำจากประเทศจีนแกะเป็นเหรียญเสมา
อืม อ๋อ ครับครับ
แล้วก็แกะเป็นลังเตารีด
ครับ
ยกดำจากเมืองจีนเลย
ครับ ใช้ ฝีมือ
ใช้ฝีมือการแกะของช่างภาคเหนือ
ช่างแกะ ช่าง ครับ คือถ้าภาษาทั่วไปก็เรียก
ช่างที่เขาจะ
handmade เลยนะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ครับ
นางแกะที่หลงเพราะแต่ละองค์จะมีเนื้อหินไม่เหมือนกัน
ครับครับ
มันจะเป็นเอกลักษณ์และสวยงาม
อืม ครับ
ซึ่งการแกะก็คือหมายความว่าฝีมื
ครับ
อเลยไม่เหมือนที่ต้องไปปั๊มไปอะไรไม่ใช่
อืม ครับนี่
คือแกะ
รุ่นนี้ไหมครับ
รุ่นนี้ครับรุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้
ท่านเจ้าคุณ นี่เป็นหิน
นี่เป็นหินดำ
อ๋อ
หินดำเชียงแสนเป็นหินเนื้อดีมาก
ครับพี่ดำ ครับ
นักนะในองค์นี้เนี่ย20 กว่ากิโล
ครับ อืม
ถ้า12 นิ้วเนี่ยมันจะประมาณสัก39 กิโล
ครับ
เพราะนั้นจะนัก
จะมีน้ำหนักมาก
ถูกต้องเพื่อให้เป็นนัยยะว่า พุทธศาสนาต้องเข้มแข็งในภาคใต้และต้องมั่นคงอย่างยืนนาน
ครับ ครับ ครับครับพี่น้องครับและนี่คือ การมา เพื่อที่จะบอกกล่าวเรื่องราวดีๆของท่านเจ้าคุณ วันนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพักเบรกกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเบรกหน้า นะครับเดี๋ยวเราจะมา รับรู้เรื่องราว จากจังหวัดปัตตานีกันต่อเนื่องครับ
มิติใหม่ของตลาดนัดในบรรยากาศสวนสาธารณะด้วยสินค้าที่หลากหลายผู้คนที่มากมายตลาดนัดการกีฬาหน้าการกีฬาหัวหมากมีของดีราคาถูกจากผู้ผลิตโดยตรงทั้งของกินของใช้มากมายเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปผู้ค้าท่านใดสนใจจองพื้นที่จำหน่ายสินค้าติดต่อคุณสำเริง 084 991 2266
กราบสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมน้าหลวง ราเชนทร์ กิ่งทอง บทกลอนต่อจากนี้ไปเป็นบทกลอนเกี่ยวกับพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของชาติไทยเรา ที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ถึง 4,100 โครงการ กระผมจะถ่ายทอดให้ได้รู้โดยสังเขป ถึงความอัจฉริยะของพระองค์ผู้เป็นดั่งพ่อของลูกไทยทุกคนครับพี่น้องครับ พ่อเอ้ยพ่อหลวงของปวงลูกไทยผู้
เป็นลักชัยชาวไทยทั้งพ้อง พอผู้ทรงธรรมชี้นำคันลงแนวทางทำนองปกครองพ้องไทย อีสานฝนแรงน้ำแห้งหน้าหอยฝนฟ้าเมฆลอยแต่น้ำฝนอยู่ใน พอทรงกิจสร้างฝนเทียมไม้ฝนล่วงลิ่นไหลหน้ารายชุ่มเย็น พอถึงหน้าฝนน้ำหล่นตะลิงพอสร้างแก้มลิงบรรเทาทุกข์แก้น กักน้ำไว้ใจยามในจำเป็นน้ำท่วมว่างเว้นได้เห็นตัวกัน ชาวดอยชาวเขาเมื่อคราวปลูกฟินก็เลิกหมดสิ้นพื้นดินเปลี่ยนพัน พืชผักเมืองหนาวผลไม้ครบครันพอเราดนดันแล้วผลิตภัณฑ์นำทาง สร้างกังหันน้ำชัยพัฒนาสัตว์น้ำปูปลาแล้วได้โยอาศัย บำบัดน้ำเสียแรงน้ำมากมายที่เสื่อมสลายกลับได้ชายเหมือนเดิม ไบโอดีเซลพอคิดให้เหมือนกันใช้ปั๊มน้ำมันมาสร้างอาสันส่งเสริม อากาศร่มเย็นไม่เป็นผิดเพิ่มได้ช่วยเพิ่มเติมไทยขาดแคลนน้ำมัน ก้อนหินทอนไม้มาสร้างควายแมวทำเป็นชั้นแนวชะลอน้ำนั้น น้ำได้ไหลชาบาซึมทั่วกันต้นไม้พืชพันธุ์ละชุ่มชื้นพื้นไพร แต่มาวันนี้ไม่มีพอแล้วไทยน้ำตาคลอเมื่อพอจากไป คนงามความดีที่พอฝากไว้ให้ลูกหลานไทยได้เดินรอยตาม พอเหนื่อยมามากพอผักพรตนพอผู้มีพลของลูกไทยสยาม ลูกก็เถิดทูลพอล่วงเรื่องน้ำชาติไทยสยามจารึกนามว่าพอผู้มีพล คือเดอะสตอว่าของแท้แน่นอนคือเดอะสตอ